We'll run where lights won't chase us. Hide where love can save us. I will never let you go.
เร็ว เฮ้ยทางไหนวะ
What the hell
เฮ้ยทางไหนวะ
สวัสดีนะครับ
รถครับ
อยู่กับผมนะฮะเกมสตอรี่และอยู่กับ
อุ้ย
ไอ
ไอ้เหี้ย
อะไรวะ
กูตกใจเสียงแมวไอ้สัตว์
ผิดทาง
อยู่กับแบบ Hell Hell อะไรนะ Hell Resort ป่ะ
อุ้ยตกใจ
เออ Hell Resort นะฮะ แล้วก็ อยู่กับคุณทันเดอร์แล้วก็คุณบลีมนะฮะ
มันเบล
บลีมซาเบอร์นะฮะ สวัสดีครับ
ตามมาครับ
ตกใจครับ
ครับ
ตามมาครับคุณไปครับตามมาครับ
เพิ่งมา กว่าจะมาได้นี่แม่งรอไปชั่วโมง
ทาง นี้ทางกลับ
ผมได้ตัวไอ้นั่นแล้วครับผมได้เหยื่อแล้วครับ
ไปตรงไหนวะ
ผมได้เหยื่อแล้วครับตามมาครับนี่ครับ
ฮะ
ครับ
อ่ะกูเป็นตากล้องครับ <laughs> เข้าไปเดียวกูเป็นตากล้อง
เข้าไปครับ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 
อ่า ไหนไหนเฮ้ยเหี้ยเฮ้ยเฮ้ยสักเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยไอ้
กูจำได้
โอ้ยกูไม่อยู่แล้ว กูไม่อยู่แล้ว อ้า
เหี้ยแต่ว่าในสัตว์
ไปเลย go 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 จีจีจี go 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 go
ไอ้สัตว์กู ยิ่งเป็นแถวแตกอีก ห้องนี้มี เหี้ยอะไรบ้างวะ
go go กูคืออะไรไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยมาห้องนี้ดิห้องนี้ครับ
อัดทัวอัดทัว
ไหนไม่เห็นมีอะไรโถไอ้ควายเนี่ยไม่เห็นมีอะไรเลย
เจที เออ
เฮ้ยมีอะไรเหี้ยเมื่อกี้มึงเอาหลังอะฮะเฮ้ย
อะไรครับไม่เห็นจะมีน่ากลัวเลยเอ้ยอ้าว
เมื่อกี้มึงกรีดไอ้สัตว์
เมื่อกี้กูตีไม้กางเขนไปทำไมวะ
go จีจี go go go
เมื่อกี้มึงกรีดไอ้สัตว์
ไหนอะ
มันเป็นอะไรที่ เหี้ยมากครับนี่
ไหน
ไงนี่ไง ไปล็อกเนี่ย
ได้ยังเนี่ยได้ยังอ่ะ
เอามันกลับมาทางไหนวะเนี่ย
กูใช้มือต่อยนะเว้ยกูใช้มือต่อยนะเว้ยนี่
หรือว่ามันต้องไปหาห้องไหนสักห้องเฮ้ยห้อง
เอ้ย1 ถึง 6ยังสำรวจไม่หมดเลย ไอ้สัตว์
ใครแม่งกรีดอะไรนักหนาไว้สัตว์รำคาญไอ้เหี้ย
นี่ประตูนี้ครับประตูต่อไปครับ
mod Sword Art Online คืออะไรวะเนี่ยฮะ
ไปครับเสื้อขาวไปก่อนครับ
ไปครับโอ้โหเชื่อผมครับไม่มีอะไร go go G G G go
ไม่มีอะไรหรอกครับเนี่ยฮะใครมานอนตาย
อ่ะ
ใครมานอนตายวะเนี่ย
นี่อะไร อ๋อเขามายัดเล่นนะครับโอ้โหใส่
โห
ครับ เนี่ยพัง
คุณน่าจะปรับให้แบบว่า
ครับ
G G go go go
มีการ ตาย ชอบแบบช็อตหาการตายมากกว่า
ผมว่าอันเนี้ยมีครับ
Let's go let's go ไอ้เหี้ย
<laughs> ตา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 
ไปแล้ว โอ้ ไม่มีอะไรอ่ะไปตรงนี้ไม่มีอะไรครับ
ไม่มีอะไรไอ้สัตว์เอ้ยข้างหน้า
ตรงนี้มันมีเฮ้ย
ไปเดี๋ยวครับ go let's go go โอ้โหกูแม่งนำมาตลอดเลยเนี่ยโอ้โหพวกมึงนี่แม่งใช้ไม่ได้เลยดู
ไอ้เหี้ย
นำเลยครับโอ้โหกูนำมาตลอดแล้วกลัวอะไรไม่มีอะไร
เดี๋ยว
เชื่อผมทำได้
ไม่ ผมรู้มันไม่มี
ยังไม่มีอะไรเห็นไหมเนี่ย
ใครเลือดใครเอาเลือดมา ใครเป็นรอบประจำเดือนแถวนี้ครับเนี่ย
มันไม่มี
อะ เหี้ยอะไรวะ
มันไม่มีมัน
คืออะไรอ่ะ
อะไรสัก
ประตูนี้ประตูนี้ประตูนี้ ห้องน้ำครับ
โอ้ไม่เห็นมีอะไรเลยโถไอ้ควายนี่ดู
เฮ้ยไม้กางเขนไม้กางเขน ยิงแม่ง
เนี่ยเห็นไหม โถไม่มีอะไรหรอก
เออมันจะเป็นน่ากลัวอะไรป่ะ
เรียน
กลับ หมูเฮา
อันเขาทำอะไรครับ
เอาจะกลับไม่ใช่เหรอครับ
ก็ตกครับ
ตามกลับบ้านได้ไหมครับไอ้สัตว์
อุ้ยเหี้ยกูตกใจมึงตีกล่องเนี่ยไอ้สัส
เรากลับบ้านไป
เฮ้ยทำไมมันสว่างวะ
<laughs>
เฮ้ยอย่า
ไอ้เหี้ยนี่ถึงโคมไฟ
ที่เขาห้ามไอ้นี่เขาห้ามไอ้
โกงเหรอโกงเหรอ
เฮ้ยมันสนุกดี
เฮ้ยอย่าโกงดิเออ
เราไม่โกงครับเราไม่โกง
ไม่ทางแสดงว่าทางนั้นก็ปลดล็อกแล้วดิ เฮ้ยนี่อ๋อนี่ไปแล้วเนี่ย
ทาง ไหนทางไหนครับทางไหน
ทางไหนวะทางนี้เปล่า
มีทางไหนที่เรายังไม่ไปมั้งครับ
หลบแล้วเนี่ย ทางนี้ทางนี้
ไหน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 
เฮีย
เฮ้ยอ๋อไอ้เหี้ยนี่กูรู้จำได้
ไหนไหน ไอเชียหนาวอะ ไอเชียเล่นไปเริ่มหนาวแล้วเนี่ย
7ถึง 9ทำไม 7ถึง9ไปไม่ได้วะ
มันเข้าไป
เออ มันน่าจะเหลือสักทางนะ
โต๊ะ เนี่ยว่าในห้องนี้น่าจะมีมั้ง
เฮ้ยทางนี้ไอเชียแม่งย้อนกลับมาทางเดิมนี่หว่า
ลงไปข้างล่างอีกรอบไอ้สัตว์มันจะมีหรือเปล่า
ไอตรงนี้มันให้ทำอะไรอ่ะ
ว่ามันต้องมีกุญแจซ่อนอยู่ในห้องน้ำอ่ะ
This flower ดอกไม้ ดอกไม้เหรอ
ดอก
อีดอกสัตว์
เล่นนะ
เอาไงฮะ
เออมันต้องหาแจตามห้องนะครับ
เราต้องหาของครับตอนนี้เราต้องแยกกันไปแล้วครับ
ห้อง
<laughs> ยังกะแยกอีกเหรอแค่นี้ไม่ก็จะไปจะตายอยู่แล้ว
ไอ้โต๊ดได้ข่าวว่าทุบไอ้ก้อนอิฐอะไรนั่นใช่ไหม
ฮะ
แสดงว่าเราต้องไปทำละไอ้เหี้ย
กู
เฮ้ย
เฮ้ยกด E มันกด
เกลียด
E ได้อะมันเหมือนเป็นต้องใส่รหัสอะ
รหัสไอ้สันอย่าไปกดมั่วดิ ทางไหนทางไหนเข้าไปแล้วก็ปิดประตู ไอ้ทางไหนเข้าไปแล้วเปิดประตูนะ
Davis Flower ดอกไม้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 ไม่รู้อ่ะ
ไอ้ทางนี้ทางนี้ฟ้าฟ้า
โอ้ยโอ้ยติดติดติด
ไป
ฟ้าทางนี้ทางนี้ทางนี้ครับ
ไป ทางไหนวะทางไหนทางไหนครับ
เชื่อผมว่าผมเรียนมา
ไหนวะ
อ้าว
ทำเซเหมือนเรียนมา ที่แท้ไม่รู้ที่รู้ทาง
อ้าวไม่ใช่ครับ
เอ้ยนี่มันห้องแลบนี่ว่ะไหนกดเล่นดิ
หลบไป
ทำลาย
หลบไปไป
เล่นเหี้ยอะไรเดี๋ยวโอ้ ไปไปไปปัญญา เดี๋ยวนะครับ เราต้องทำลายทรัพย์สินนะครับทำลายทรัพย์สินเข้าของ
ไปเถอะ
ไปไหนกันหมดวะเหี้ย
ทางไหนวะ
เฮ้ยห้องนี้อ่ะ ห้องนี้มึงมากันยังวะ อ๋อไม่มีเหี้ยอะไรหรอกเหี้ยห้องน้ำ
เฮ้ยหรือว่ามันอยู่ตามห้องนี้วะฟ้า
ไปไหนกันหมดแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยทิ้งกูเลย อ๋อ ไอ้ไม้กางเขนตีไปกี่อันละ2อันปะถ้ากูจำไม่ผิด
หลายอันแล้วเนาะไอ้ฟ้าอยู่ไหนวะไอ้สัตว์มารับกูด้วย
กูไม่รู้กูเดิน
กูอยู่ <laughs> ไอ้ฟ้ามันไปไหนวะ ล็อกมันล็อกอะ
เฮ้ย
คุณ
ห้องนี้ยังไม่ได้เข้าเอาเข้าแล้วไอ้สัตว์
มันก็เข้าไปแล้วนี่ มันเหมือนเป็นทางเดินไปทางเดียวอะ มันน่าจะมีคำใบ้อะไรสักอย่างเนี่ยครับ
ฟ้าอยู่นะครับมาที่ห้อง1 ถึง 6ครับ
ไหนครับห้อง106ครับ
ลืม
แฮ่
โอ้ยตกใจจุงเบยไอ้สัตว์
ตกใจจุงเบย
เฮ้ยเนี่ยต้องห้องนี้เปล่าเนี่ย เข้าไปดิ
ถอยหน่อยครับผมเป็นคนเชี่ยวชาญด้านนี้ครับ
สัตว์อย่าแย่งกันนะห้องเข้า โคตรขี้โม้
ต้องเอาไม้กางเขนมาวางเปล่าแต่เราดันตีทิ้งอ่ะ
มึงต้องตีกับกูให้ตายตรงนี้
ยังไง มันต้องเอาไม้กางเขนมาวางหรือเปล่า
ต้องมีห้องไหนสักห้องดิสัตว์
ไปไหนกันหมดวะเนี่ย
ไม้กางเขนเหรอ
เรา
แล้วไม้กางเขนมันอยู่ไหน
กูยิงทิ้งไปแล้ว <laughs> มันตีได้กูตีไปแล้วอ่ะ
อ้าว
ดูตามแผนผังข้างบนมันเห็นมันเอาไม้กางเขนมาวางอ่ะ5อันอ่ะ
ไหน
อย่ายืนบังกูสิ
ตามทางไหนวะตรงนู้นตรงไหนวะตรงไหนวะ
ไอ้ที่จริงมันออกได้แล้วเว้ย
ตรงไหนวะเดี๋ยวก่อนหาก่อน ทาง เนี่ยอันเนี้ย
ไหน
อาจจะไม่ใช่มั้ง Black the
อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะโต๊ะอยู่ไหน
Devilish Cross ข้างบนเนี่ยเห็นไม้กางเขน5 อันมันวางตรง
โต๊ะอยู่ไหนวะ ไหนอยู่ห้องไหนห้องไหนมารับกูหน่อยดิ
ประตูใหญ่อ่ะประตูลงรถอ่ะ
คือลงรถไหนวะ
โอ้กูอยู่นี่ เข้าไปเลยอันนี้กูจะเข้ามาดูเฉยๆ เอา
ออกไป
อ๋อมันบอกให้ทำลายไอ้นี่5 อัน4 อัน
เราทำลายไปกี่อันแล้วอ่ะ
มันอยู่ตรงไหนแล้ว
ไม่รู้อ่ะ เราต้องหาตามห้องอ่ะ
กูทำลายไป 2 อันแล้วอ่ะ
มันหาหมดแล้วนะ
เฮ้ยไปสำรวจทีละห้องอ่ะมันต้องหาตามห้องที่มันเป็นรูปสัญลักษณ์ไอ้เหี้ยนั่นอ่ะ
กูทำลายไป2อันแล้วนะถ้าจำไม่ผิด น่าจะ2อันแล้ว
ตรงในนี้มีไหมในนี้มีไหม
ตรงนี้เราก็ทำลายไปแล้ว ตีไปแล้วเหลือตรงไหนวะ ไอ้เหี้ยมันก็ไม่มีพื้นที่ให้แล้วอะ
ไอสัตว์กูมาคนเดียวแค่
อยู่ไหนอ่ะ
ทางไหนวะ
เจอกันที่ห้อง เนี่ยกูว่ามันต้องมีอะไรนะ
หาคนมาบูชายันหรือเปล่า
ฆ่ามึงอะ
พ่อ ปัญญาอ่อน
<laughs> ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ป้าวะ ไหนวะไหนวะ ตรงนี้ก็ไม่มีอะครับ
ในนี้ก็ไอ้นี่ไปแล้ว ไอ้ฟ้าอยู่นะ
อยู่ห้องประตูหนามอ่ะ
ข้างล่างเปล่าไปดูข้างล่างยัง
เออใช่ประตูหนามตอนนั้นไงที่บอกว่าที่กูบอกว่ามันไม่มีอะไรอ่ะ
ฮะ อ๋อห้องประตูหนามเออตรงนี้เราก็ตีไปแล้วอ่ะ
โต๊ะอยู่นะ
กูอยู่กับไอ้ฟ้าเนี่ย
อยู่ไหนวะ
ไอ้เหี้ยนี่เล่น
ตรงห้องประตูหนามอ่ะ
เอ้ยอยู่ห้องไหนเนี่ย
ห้องประตูหนามที่มึงไงเนี่ย
มาเจอที่ห้องไอ้หน้าผี
อ่ะไอ้น่ะไอ้ห้องชั้นล่างอะนะ
นี่ที่มาหลอกมึงอ่ะ
เออ ที่กูผ่านหลังอะ
มึงก็บอกไปดิเฮียว่าห้องชั้นใต้ดิน
เนี่ย เนี่ยมันสองอันเนี่ย
ไหนวะ
ไม่อยู่ข้างบน
ไอ้เฮียทางไหนวะ
อันนี้ตีไปยัง
กูหลอนแล้วเนี่ยทางไหนวะเนี่ย เฮ้ย ทางไหนวะ ทางไหน อ๋อเนี่ยไหนอะ
เนี่ยมันตีแล้วใช่อันนี้ตีแล้วใช่ห้องน้ำปะวะ
ไหนอะ มึงอ่านดิมึงอ่านอาจจะมีคำใบ้ก็ได้ เนี่ยอ่านยังอะ
เออมันต้องอ่าน
Can he hand West one ถูกป่าวะ just to มันอ่านว่าอะไรวะบีม เนี่ย
นี่ทางนี้ทางนี้ตามมาตามมา
His family killing ครอบครัวถูกฆ่าเหรอ Link out man มีผู้ชายคนหนึ่ง มาที่นี่
ฟ้าอยู่ไหนครับ
ฮะ
ฟ้า อยู่ไหน
ผมก็ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะ
ไม่รู้เดินเล่นอยู่
ช่วยกันหาก่อนดิ
หาแล้วว่ามันมีแต่มันไม่มีห้องแล้วอ่ะมันห้องมันว่างเปล่า
เออห้องมันมีแค่เนี้ย
เออ มันต้องไปทางต่อไปหรือเปล่าเนี่ยทางเนี้ย
ทำไมบักวะ
เออ
อ่ะเดี๋ยวนับตั้งแต่ตรงนี้เลยไอ้โต๊ะมาเนี่ย ไอ้ฟ้านับตั้งแต่ตรงนี้เลยหนึ่งอันนี้หนึ่งแล้วนะ
ฮะ
หนึ่ง
ไอ้เชี่ยอีเด็กดอกไอ้สัตว์เอ้ย
ไอ้ฟ้ามานี่ ฟ้ามานี่ ทำลายไปหนึ่งแล้ว ทำลายไปหนึ่งแล้วใช่ไหม พอมาห้องนี้ปั๊บห้องนี้มันจะไปลอกไปทางนี้ใช่ไหม
ห้องนี้ก็
อันนี้สอง
กดลองกดมั่วดิเติร์ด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 
สอง สองไอ้โต๊ะตามมา
เติร์ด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  รหัสคืออะไรวะ เติร์ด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 ไอ้เหี้ยเสียง เฮ้ยไม่มีอะไรทำ
นี่
มันก็รู้สึก
ไม่ใช่นี่เลยนี่อย่างนี้
เหงาๆอ่ะ แดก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  มึงอยู่ไหนกันหมดเนี่ย ไอ้เชี่ยแล้วใครบอกให้ปิดประตูเนี่ย
อยู่ห้องไอ้หน้า อยู่ห้องไอ้หน้าผีครับ
อ๋อ
โต๊ะครับหันหลังมาครับ
ครับ อะไรครับ
เฮ้ยเฮ้ยเข้ามาเข้ามา
อยู่ไหนครับ
ไหนครับ
คุณโกงเหรอครับ
เข้ามา
โกงปะเนี่ย
โกงเหี้ยประตูมันเปิดได้
เปิดไม่ได้
เปิดได้
มึงเข้ามาจากทางไหนไอ้สัตว์
เนี่ยกูเปิดนี่มาเนี่ย
เอออย่าเพิ่งพูดมากเขา
เนี่ยประตูมันเปิดได้มึงลองเปิดดิ
เฮ้ยบีมบีมเรามาทางนี้ดิบีม ทางนี้ทางนี้
ประตูมันเปิดได้
ไปดิสัตว์
กูมาเดินเปิดมาเมื่อกี้ เนี่ยมีเหี้ยอะไรปะวะ
โกโก้จีจีจีโก้โก้
มีเหี้ยว่าดูดิ
ผมไม่มีหรอกเชื่อกูเนี่ยเนี่ยโหเนี่ยกูนำตลอดเลย
เออลองหาไปเรื่อยๆดิเผื่อเจอ เออนี่ไงบีมเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วนี่นี่อยู่นี่
หาทาง
ทำลายหรือเก็บวะ
ทาง ทางครับ
มึงจะตีทำไมกูจะลองเก็บดู
ไอสัตว์ถ้ามันให้เก็บนะ
โอ้โห
เขาบอกให้ทำลายครับเฮ้ยนี่ห้องอะไรเนี่ย
เอาเหรอ
ทำลายหมดแล้ว
เดี๋ยวเดินต่อไปดิ
อ้าวมันทำลายไม่ได้
เอ้ยเฮ้ยห้องนี้
เฮ้ยเหี้ยเฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โหสัตว์ตกใจ
แม่งลุกด้วยตามานี่ครับรอช้านะครับรอช้าก่อน
ตีไม้ทิ้ง อ๋อนี่ไงบีมมันมีไม้กั้นไว้มันเลยเปิดไม่ได้
ตา
ฮะ
เราขึ้นได้หมดแล้ว ไปแล้ว เฮ้ยไปดิ
เดี๋ยวนะ ไปอยู่
อ๋อ
เฮ้ยตัวอะไร
ตัวเหี้ยอะไรอ่ะ <laughs> เป็นไร เป็นไรอ่ะ เจ๊บอกได้ไง
เดินครับ
ไอ้เชี่ยโต๊ดแม่งหล่นรูปหล่นใส่มึงมึงยังงงอ่ะไอ้สัตว์
ฟ้า
นะ
ไอ้ทางนี้รอดห้องนี้รอดเนี่ยไปทีละห้องดิโต๊ด ไอ้โต๊ดมึงบอกกูบอกให้ไปพร้อมกันเฮ้ย
อุ้ยกระจกแตก
ไปทางนี้ทางนี้ครับ
กระจกแตก
โต๊ด นี่เจออะไรครับ
กระจกแตกครับ